จะออกนะระวังตอนแม่มันเบ่งเราต้องสังเกตก่อนถ้ามันออกได้ให้ออกเองถ้ามันออกไม่ได้ เราต้องพอเวลาแม่เบ่งมาเราต้องมีผ้า แต่ก่อนทำคลอดต้องระวังอนามัยสุขภาพตัวเองหน่อยใส่ถุงมือนะครับ มีผ้าผืนพอมันจมูกมันโผล่เรารีบเช็ดจมูกก่อน พอเดี๋ยวมันจะกลับเข้าไปอีกมันจะสำลักแบบไงสำลักเขาเรียกสำลักน้ำค่ำอ่ะ นะ พอเดี๋ยวพอมันเบ่งสองทีสามทีไม่ออกแน่ แล้วเราดูลักษณะคลอดอ่ะถ้าคลอดอย่างนี้แน่นอนเราคอยล็อกคอล็อกคอเนี่ยเราจะเกี่ยวคอกับขาออกมา คือช่วยกันคลอดดึงออกเลยความรู้ก็เราจะสอนกันด้วยด้วยการการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ การฉีดยาเหมือนกันไม่จำเป็นจะผมต้องฉีด อย่างพูดผมไม่อยู่นี่ผมพิการผมต้องฉีดได้
แพะมีการตั้งท้องขยายพันธุ์ปีละสองครั้งค่ะ ตกลูกครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสาม ตัว โดยแพะสาวจะเริ่มตั้งท้องเมื่ออายุประมาณ หนึ่ง ปี แต่หากเลี้ยงขุนเพื่อเป็นแพะเนื้อ อายุ แปดถึงเก้า เดือนก็สามารถจำหน่ายได้
การออกลูกของแพะแพะสาวนะครับถ้าโครงสร้างดีปีแรกอาจจะโชคดี ครั้งแรกนะอย่าว่าปีแรกเลยครั้งแรกนี่อาจจะโชคดีโชคดีหมายความว่าเราอาจจะได้สองตัวเมื่อวานซืนนี้ สมาชิกผมที่นิคมพัฒนาโทรมาบอกว่าแพะออกลูกท้องสาวสามตัวนะครับ อันนี้ผมยังดีใจผมว่าพยายามประคองไว้ดีเพราะเพราะแพะไอแพะคอกแรกเนี่ยถ้ามันออกสามตัวนี้คอกหลังๆเนี่ยอาจจะมีผลอาจจะเป็นสี่ก็ได้นะครับแต่เราไม่มุ่งหวัง แพะที่จริงเนี่ยสองตัวกำลังสวยออกทีละคู่เพราะน้ำนมนะฮะ น้ำนมแพะจากแม่ไม่เพื่อให้ลูกเนี่ยมันมันมันจะสมดุลกันแต่เกิดสามก็เกิดเป็นการแย่งนมกัน แพะเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้คือสัดส่วนของมันครับ พอห้าเดือนเสร็จๆเนี่ยมันจะเริ่ม เริ่มเลิกโครงสร้างเริ่มขยายเบอร์ตัวจะบวมเหมือนเหมือนกับคนอะตัวบวมแขนบวมเอาไว้ไม่ใช่บวม พอก่อนจะออกมันจะมีมันจะเหมือนกับคนกระวนกระวายเจ็บท้องอ่ะ จะคุยเขี่ยดินไม่ยอมนอนนะครับอันนั้นคือไม่ยอมนอน แล้วเราก็คอยสังเกตเราลองมารีดนมดูว่าถ้านมมีน้ำนมออกปั๊บเนี่ย จำไว้เลยไม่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 เกินชั่วโมงแพะน่าจะคลอดแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่พวกเราเรียนรู้กันเองครับ แต่หลักวิชาการผมก็ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะ แต่นี่คือประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้กันด้วยกันครับ ตัวนี้เหรอชื่ออะไร ไอตัวเล็ก ครับนี่ชื่อไอตัวเล็ก หันหน้าดูหน่อยอ้าว เนี่ยลูกไอ้ไม้ครับ